ซึ่งของที่มาโชว์ทั้งน้ำหอมทั้งสกินแคร์แล้วก็เมคอัพนะคะ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์อะไรลงมาอยู่ที่คลิปวิดีโอนี้เลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับพิมดาว Official ค่ะ กลับมาพร้อมกับ Favorite ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มีอะไรที่ดาวโปรดปรานมากที่สุดค่ะ เราจะเริ่มจากน้ำหอมกันก่อนดีกว่าค่ะ ปีที่แล้วจริงๆเขา launch น้ำหอมออกมาแต่ละแบรนด์เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าดาวก็จะมี favorite ที่ใช้บ่อยอยู่ประมาณ สาม กลิ่นค่ะก็คือ Jo Malone Yellow Hibiscus นั่นเองค่ะ เราได้มาตอนช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ Love at First Sight มาก ๆ เลยกับแบบขวดความแตกต่างแล้ว Jo Malone ทุกที่เขาจะเป็นขวดเหลี่ยมเนาะแต่อันนี้ก็คือขวดเขาจะเป็นขวดกลมนะคะเขาทำออกมาเป็น limited นะคะ ที่มีความแบบ สดชื่นมาก ๆ ของตัวนี้นะคะ ซึ่งเรายกให้เป็น favorite ตอนช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วเลยค่ะฉีดครั้งแรกตอนไปเที่ยวทะเลค่ะทุกคนแล้วรู้สึกว่าเออมันเหมาะมากกับช่วงซัมเมอร์ก็เลยยกให้เป็น favorite นะคะ ตัวต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึง ตัวนี้นี่เพิ่งได้มาตอนช่วงคริสต์มาสปีที่ผ่านมาแล้วเรารู้สึกว่าเออ ชอบอย่างแรกเลยก็คือขวด เราเป็นโรคบ้า packaging มาก ๆ เลยขวดก็คือแบบชอบมาก อันนี้ก็คือ Tiffany and Co Rose Gold นะคะ เขาเป็นแบรนด์จิวเวลรี่เนอะเป็น High Jewelry ก็มีความคลาสสิกแล้วก็มีความ elegant อยู่ในนี้ด้วย แต่ด้วยกลิ่นของเขาเนี่ยก็มีความเตะจมูก แล้วก็มีความถูกใจดาว ด้วยความที่เป็น blackcurrant นะคะ เพราะว่าดาวเป็นคนชอบน้ำหอมกลิ่นออกแนวเบอร์รี่นิดนึง แต่อันนี้เบอร์รี่ไม่นิดนะ เขาค่อนข้างแหลมเบอร์รี่เลยแหละ ซึ่งเขามีโน้ตของ blackcurrant นะคะ มี blue rose เข้ามาอยู่ในนี้ด้วยนะทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ เออ ถ้าสายแบบ สายหวานสายผู้หญิงผู้หญิงเดาว่าตัวนี้ก็คือเหมาะ แล้วก็คือเป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกว่าแบบดูแพงอ่ะ ดูสวยดูแบบดู luxury นะคะ อีกตัวหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้เป็นคำว่า the most favorite เลยดีกว่า ตัวนี้ขอพูดถึง Vanilla Diorama นะคะของ Maison Christian Dior นั่นเองค่ะ ขวดก็คือมีความ luxury แล้วก็ classy มากๆ เรียบง่ายนะคะ แต่จริงๆอ่ะ แรกเลยชอบชื่อมาก คือ Vanilla Diorama เขาเล่นคำด้วยเป็น Dior แล้วก็ไม่มี Double R นะคะ เป็นตัว A Diorama เลยอ่าที่รู้สึกว่าอยากลองตัวเนี้ย มันมีความเขียนว่าวานิลา เพราะดาวเองอ่ะเป็นคนชอบกลิ่นวานิลาไอศครีม หรือว่าไม่ว่าจะครีมทาผิวอะไรถ้ามีวานิลาเนี่ยเหมือนโดนตกไปเลยอ่ะ พอมาเป็นกลิ่นเนี้ยเลยรู้สึกว่าลองสเปรย์ครั้งแรกเลยกับผิวของเรานะคะก็ กลิ่นโน้ตแรกเดาว่าเขามีเหล้า มีรัมออกมาให้เรารู้สึกถึงความแบบความแมนนิดนึงอะ แต่พอมันเริ่ม dry down ไปเรื่อยๆ ผ่านช่วง สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที มันจะมีความหวานของวานิลาเข้ามา แล้วพอยิ่งอยู่ไปทั้งวันเนี่ยกลิ่นรัมกับกลิ่นวานิลามันจะผสมผสานกันเป็นเป็นความหอมหวานละมุนของวานิลาที่ไม่มีเหล้าแหลมแล้ว เออมันมันเขาบอกว่ามันเป็นยูนิเซ็กซ์แต่ความคิดเห็นของดาวนะว่ามันเหมาะกับผู้หญิงที่ค่อนข้างเป็นผู้หญิงสาย strong แต่มีความอ่อนหวานละมุนอยู่ ซึ่งกลิ่นเนี้ยตอนนี้ยกให้เป็น the most favorite เลย ดาวก็เลยต้องจัดมาทั้ง สองไซส์ด้วยกัน คืออันนี้เอาไว้พกพานะคะ กลิ่นเขามีความเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว ถ้าคนที่ชอบวานิลานะ ชอบสายแบบกลิ่น sense แบบ oriental อ่ะ อันเนี้ยเดาว่าแบบตอบโจทย์ เราจะมาพูดถึง makeup นะคะ อันนี้ก็คือกระเป๋า makeup มันเหมือนเป็นการแบบแอบเปิดกระเป๋านิดนึงเนาะ อันนี้ก็คือกระเป๋า favorite ของดาวอีกอันนึงนะคะ เป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าพกพาเวลาแบบใส่เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออมันน่ารักแล้วจริงๆมันใส่ได้เยอะมากด้วยทุกคน เดี๋ยวจะมาแกะดูว่าข้างในเนี่ย มีอะไรที่เป็น favorite ในนี้บ้าง สไตล์นันดะ นะคะ ตัวนี้เป็น palette eye นะคะ ซึ่งของ Three Concept Eye นั่นเองสี Overtake ค่ะ ซึ่งสีของเขาเนี่ยจะเป็นสีที่ ปลอดภัยใช้ได้กับทุกๆลุคนะคะทุกคน ต่อด้วยที่ primer นะคะทุกคนที่เราได้มาจาก Rare Beauty นะคะทาง Sephora นั่นเอง ตัวนี้เป็น primer ที่ทำให้ผิวของเรา glow สวยนะคะ คือลงก่อนลง makeup เนาะ glow สว่างไสวนะคะ ตัวนี้มันปรับสีผิวเราด้วย แล้วก็มี shimmer เล็กๆ และทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสุขภาพดีสำหรับคนที่ชอบงานผิวจะชอบมากนะคะกับ Primer Rare Beauty ตัวนี้ ยกให้เป็น favorite ค่ะ มาที่รองพื้นนะคะที่เราชอบมากเลยก็คือ Clé de Peau Beauté นะคะ เป็น Tint Crème Éclair มันอ่านอย่างนี้หรือเปล่า Tint Crème Éclair Radiant Cream Foundation เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกตัวนี้นะคะ นี้นะคะคือเขาเหมือนเป็นแบบเป็นเป็นรองพื้นที่ทำให้ได้รับงานผิว จริงๆ เราเป็นคนชอบแต่งหน้าแบบงานผิวเบาๆ เรารู้สึกว่าสบายสบาย เรารู้สึกว่าตัวนี้ตอบโจทย์ แล้วมันพกใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนได้ด้วย ส่วนเรื่องการปกปิดอ่ะเรารู้สึกว่าการปกปิดของเขาไม่ได้ช่วยมาก ไม่ได้ full coverage มาก แต่ว่าให้ความแบบให้ความงานผิวให้ความแบบเงาแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ เหมือนมันมีบำรุงอยู่ในนี้ด้วย มาที่ตัวต่อไปก็คือไฮไลท์ที่เราโปรดมาก บอกเลยว่าชอบทุกสีก็คือ Rare Beauty นั่นเองค่ะทุกคน แต่วันนี้ที่เราจะเอามาโชว์ก็คือเป็นสีที่เป็น favorite ของดาวมากที่สุดก็คือสีนี้นะคะ ซึ่งเป็นสี Enlightened นะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีที่ขาวที่สุดของตัว Rare Beauty ที่เป็นตัวไฮไลท์เป็น Liquid Highlight เลย ตัวนี้มัน ค่อนข้างเงามาก คือจริงๆใช้ในระดับที่น้อยแค่พอเหมาะก็พอก็จะได้ความแบบ glow นะคะ จริงๆเราชอบแค่ช่วงใช้แค่ช่วงแก้ม เห็นป่ะทุกคน มัน glow แบบ มัน glow อะ ดูดิ มันเงามาก แล้วใช้กับ primer และ beauty ด้วยกันนะทุกคน หน้าก็จะได้แบบแง่ได้งานผิว ยิ่งแบบโดนแดดบ่มแดดนิดๆ ก็คือแบบผิวสวยมากชอบ มาที่คอนซีลเลอร์นะคะ ที่เราชอบมากก็คือ Shade and Illuminate Concealer นะคะของอ่า Tom Ford นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเนื้อเขา มีความ matte แต่ว่าไม่แห้งกรัง เราก็เลยแบบชอบมาก ชอบจนมันเคลอะเคลอะขนาดนี้แล้วอะคือใช้แบบตอนนี้หยิบแต่ตัวนี้เลย นะคะ ชนะมากในปีที่แล้วทุกคน ไปลองหาดูกันได้นะคะกับคอนซีลเลอร์สำหรับคนที่ชอบ feel คอนซีลเลอร์แบบที่เป็น matte แต่ว่าไม่แห้งกรัง มาที่ cushion กันดีกว่าค่ะ ซึ่งมีรองพื้นแล้วเนอะเราก็ต้องมี cushion ด้วยเพราะว่าเวลาเราไปไหนมาไหนแบบง่ายๆ เราก็อยากที่จะใช้แบบแค่ cushion ไม่จำเป็นต้องลงรองพื้น แต่ว่าชอบตัวนี้มากค่ะ Dior Forever เป็น Skin Glow Cushion นะคะ ตัวนี้นี่เองนะชอบมากๆกับด้านหรือเปล่านะคะ ตัวนี้เขาให้ผิวที่ค่อนข้าง glow คือจริงๆเขาทำมาหลายสูตรที่มีทั้ง matte มีทั้ง glow แต่ว่าเราชอบแบบความ glow คือ glow ของ Dior มันไม่ได้ glow แบบ glow แบบเกาหลี มันจะมีความ matte แต่ว่ามีความมีความ matte มีความ glow มีความแบบธรรมชาติอะค่ะทุกคนมันจะไม่ได้ glow ถึงขนาดแบบอุ้ยชุ่มฉ่ำแบบว่าแบบ cushion เกาหลีอะไรอย่างนี้ แป้งนะคะที่เป็น favorite ของดาวอีกตัวก็คือเป็น Matte Natural นะคะ Beauty Powder ของ Gucci นี่เองค่ะ ตัวนี้นะคะเนื้อเขาอะมีความเป็นกำมะหยี่เล็กๆทุกคน บางคนก็ไม่ชอบนะ แต่ดาวอะชอบตัวนี้มากๆ แต่ว่าจริงๆใช้ให้ดีที่สุดนะคะ ต้องใช้คู่กับพัฟของเขา มันไปด้วยกัน ตัวนี้ก็คือแป้งตัวโปรดของดาวเลยที่ใช้ในปีที่ผ่านมาแล้วแบบเออชอบใช้ทั้งปีก็คือ Matte Natural Gucci นั่นเองค่ะ มาที่ลิปมันบ้างนะคะ ลิปมันที่ชอบเลยในตอนนี้ก็คือ Laneige นะคะ Lip Treatment Balm นะตัวนี้ ที่เขาเพิ่งออกมาได้สักพักหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าที่เราชอบแบบมันมีมีแบบเนี้ยทุกคน มีที่เสียบใส่แบบเปิดออกมา มันมันมันเหมาะกับการพกพามากๆเลย แล้วก็มันมีความเย็นนิดนึงกลิ่นก็ค่อนข้างหอมนะคะ ตัวนี้เราก็เลยแบบชอบมาก ลิปที่ชอบในปีนี้นะคะ มี สาม ตัวด้วยกันวันนี้ที่อยากจะโชว์ก็คือตัวแรกเป็นของ Tom Ford นั่นเองค่ะ มีความแบบสีธรรมชาติ ก็จะชอบ Tom Ford สีนี้นะคะทุกคนที่ตอนนี้ใช้บ่อยมากเลย นี่ก็คือ Lip Color Rouge นะคะ Number One Mocha Rose นั่นเอง นี่คือสีใหม่ของ Tom Ford นะคะ บอกเลยว่าแนะนำมาก เดี๋ยวขอทาให้ดู เห็นไหม สีนี้เขามีความแบบ อ่ะ swatch ให้ดูก็ได้ เขาค่อนข้างปลอดภัยอ่ะทุกคน เห็นปะ สีเขามีความแบบเหมือน rose mocha ออกน้ำตาลออกชมพูชมพูนิดนึงประมาณนี้นะคะ ตัวหนึ่งก็คือ Dolce and Gabbana ที่เพิ่ง launch ออกไปเลยเมื่อสิ้นปีนะคะ ตัวนี้คือ The Only One Matte เป็นสี Honey something จำชื่อไม่ได้แล้ว Sweet Honey Honey Sweet จำไม่ได้ค่ะ แต่ว่ามันเป็นสีค่อนข้างแบบ matte มากๆ ตัวนี้ที่ชอบคือ pigment เขาค่อนข้างแน่น แล้วก็คือให้ ให้สีที่แบบมันมัน มันปิดเนื้อปากเราดีอะคือใครแบบปากคล้ำหรือว่าสีปากไม่พึงประสงค์อย่างเงี้ยเราว่าตัวนี้มันเป็นนูดที่ทำให้สีค่อนข้างแน่นอะนะคะ ตัวนี้เป็น The Only One Matte ของ Dolce and Gabbana นั่นเอง อีกตัว matte ที่ชอบนะคะก็เป็นของ Dior นั่นเอง ตัวนี้เป็น Rouge Dior เป็น Liquid Rouge นะคะ Number หนึ่งศูนย์ศูนย์ สไตล์ Dior แต่ matte ไปเลย ตัวนี้ก็คือชอบมากๆ matte แบบ matte แบบปลอดภัยไม่แห้งกรัง คือสีนี้นะทุกคน สีนี้ เห็นปะ มาที่ blush กันดีกว่าค่ะ ที่ใช้เป็นประจำปีที่แล้วก็คือตัวนี้เลยเป็นสไตล์นันดะนะคะ Velvet Liquid Blusher T Concept Eye ตัวนี้นั่นเอง ที่ตรงนี้มันเป็นด้านอย่างนี้ก็เพราะว่าตัวเนี้ยเนี่ยมันเป็นแบบเป็นรุ่น matte touch กับผิวของเราอ่ะมันจะเป็น matte มันจะไม่ glow มาที่เสียงขึ้นจมูก มาที่ stick ตัวหนึ่งที่ชอบมากๆในปีที่แล้วนะคะของ Byredo เป็น stick แท่งสีน้ำตาลอมทองตัวนี้นะคะ ชอบมากเพราะว่าใช้ได้ทั้งตาแก้มแล้วก็ปากไฮไลท์เปลือกตาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แบบน้อยๆที่แบบมีเวลาไม่มากแต่ว่าต้องแต่งหน้าอย่างเช่นถ้าต้อง work from home ที่แบบต้องรีบมากๆลูกค้าจะประชุมอีกสิบนาทีแต่เราว่าเราต้องรีบแต่งตัวแล้วตอนนั้นเพิ่งตื่นนอนหรือว่าเพิ่งทำอะไรเสร็จ มาสคาร่าก็เป็นของ Byredo เช่นกันค่ะ คือที่ชอบมาสคาร่า Byredo อันนี้ก็เพราะว่าเราชอบหัวที่เขาค่อนข้างแบบเล็กแบบนี้นะคะ คือมันแบบสามารถเราจับ ขนตาเป็นช่อ ขนตาล่างให้มันแบบไม่เลอะเทอะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างแบบมันแห้งแล้วว่ามันแห้งง่ายไปนิดนึง แต่ด้วยส่วนตัวเป็นคนชอบมาสคาร่าที่ออกแห้งนิดนึงมากกว่าแบบ wet นะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นไฮไลท์ที่ชอบเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรที่ใช้ง่ายกว่าตัวนี้ คือตัวนี้อาจจะเหมาะกับการแบบเออ makeup แบบที่บ้านอะไรเงี้ย เพราะเขาเป็นขวดเนาะเราก็กลัวขวดเขาแตกหรือ something แต่ว่าตัวนี้มันเป็นอะไรที่พกพาแบบไปข้างนอกง่ายมาก แล้วก็บางทีแบบเขาสามารถทับกับ makeup ที่เราแบบลงไปแล้วด้วยก็ได้นะคะ ก็คือตัวนี้ Hollywood Beauty Light เป็น Easy เห็นไหมเขาก็เขียนไปแล้ว Easy Highlighter ของ Charlotte Tilbury นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็หาซื้อได้แล้วนะคะในประเทศไทย ในส่วนของคิ้วกันบ้างดีกว่า คิ้วที่ดาวชอบในตอนนี้ก็เป็น twenty-four Hour Brow Setter ของ Benefit นั่นเองค่ะแบบ ชอบเลย ชอบแบบชอบขึ้นยกให้เป็น number one มันไม่กรังด้วยแล้วเขาเป็นสีใสๆอะนะคะ ก็คือเวลาปัดคิ้วเนี่ยเขาจะแบบสังเกตเวลาถ้าคิ้วดาวตั้งเนี่ยตัวนี้เลย แล้วสามารถปัดซ้ำได้ด้วยแล้วไม่ทำให้แบบขนคิ้วของเราแห้งกรังด้วยนะทุกคน แบกเอามาอยู่ในกระเป๋าใบนี้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดทีละอันเหมือนกัน แจน อันนี้ก็ <laughs> ดูคลิปของ ฟีเจียเกินไป ก็จะติดคำนี้ของนางนะคะจันชอบมากนางน่ารักเหลือเกิน มาที่อันนี้นะคะ เป็นสเปรย์เป็น Floral Spray Mist นะคะ ซึ่งเวลาแบบไว้ set up makeup นะคะ หรือใช้เวลาตอนเช้าๆ ที่รู้สึกตื่นมาแล้วผิวมันไม่ fresh เลย ว่าล้างหน้าเสร็จแล้วก็พ่นตัวนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้จาก Sisley นั่นเองค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นสกินแคร์ที่ชอบมากในช่วงนี้เลยสำหรับคนที่ชอบใช้แบบ mineral spray นะคะ หรือว่าสเปรย์ที่ทำให้แบบผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่น หรือทำให้รู้สึกแบบเออเรา fresh แล้วว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆค่ะ Screen Body นะคะ ซึ่งเป็นอ่าครีมกันแดดสำหรับผิวนะคะจันอ่า <laughs> ตัวนี้นะคะของ Super Goop นั่นเองค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเขามี shimmer ด้วยเขามีความ glow เข้ามาด้วยนะคะ ตอนช่วงที่ดาวไปทะเลที่ภูเก็ตล่าสุดอะดาวหยิบตัวนี้ไปเขามี เอส พี เอฟ สี่สิบ เนาะช่วงนั้นอะแดดไม่แรงมากนะคะ ฝนก็แอบจะตกด้วยก็แดดไม่แรงมากเราใช้แค่ เอส พี เอฟ สี่สิบ ก็พอ ตัวนี้เนี่ยคือมันมันมี shimmer อะแล้วมันทำให้ผิวสวยมากเล่นแสงที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดู ดูสิทุกคน ผิวก็คือเล่นแสงมากๆ เล่นแสงไปอีก มาถึงครีมกันแดดหน้าที่ชอบมากๆในปีที่แล้วนะคะ ชอบแบบชอบมากๆเลยก็คือ มาแทนตัวที่เราใช้ประจำตัวนี้ก็คือ ด็อกเตอร์ Dennis Gross นั่นเองค่ะแจ้ง ตัวนี้ชอบมาก ใช้แบบก่อนแต่งหน้าครีมกันแดดที่ช่วยเรื่อง wrinkle ด้วยนะคะ ช่วยเรื่องแบบริ้วรอยอะไรใดๆด้วย ตัวนี้มี เอส พี เอฟ สามสิบ นะคะ สกินแคร์ที่เราชอบใช้ก่อนแต่งหน้านะคะ หรือว่าเป็นครีมที่ลงก่อนทากันแดดเมื่อกี้ ก็คือตัวนี้นะคะ อ่านไม่ออก M Embryolisse ภาษาฝรั่งเศส แม่ภาษาฝรั่งเศสจะจันตัวนี้เขาเป็น moisturizer นะคะ หรือเป็น makeup primer ที่ดีมากๆ กลางคืนเราสามารถโบกเขาเป็น moisturizing mask ก็ได้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสำหรับ for all skin type ก็คือเขาขายใน drugstore ที่ประเทศฝรั่งเศส แต่เราหาซื้อใน Shopee นั่นเองค่ะ น่าใช้ อ่ะ มาที่เซรั่มนะคะ ซึ่งใช้ก่อนแต่งหน้า เซรั่มตัวนี้ก็คือ N A Skin นั่นเอง เป็น Light Reflecting Firming Serum นะคะ ตัวนี้ก็หาซื้อที่เคาน์เตอร์ NARS ทุกสาขาได้เลย เขามีเม็ด bead ที่อยู่ในนี้ด้วยนะทุกคน เราจะใช้เซรั่มตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็จะลงตัวนี้นะคะ คู่กันก่อนแต่งหน้าในช่วงเช้า สกินแคร์ตอนกลางคืนที่โปรดปรานมากๆในปีที่ผ่านมาดีกว่าขอพูดถึง The Organic Pharmacy นะคะ เป็น โฟร์ Acid Peel ตัวนี้เป็น เอ เอช เอ นะคะ เป็น บี เอช เอ ที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยทำให้การเป็นเกิดการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ซึ่งตัวนี้เราชอบมากกว่าตัวอื่นๆที่เราใช้ เอ เอช เอ ที่ผ่านมา Eye Cream นะคะที่ปีที่แล้วเรา happy กับนางมากก็คือ Eye Serum ตัวนี้นะคะของ Dior Prestige นั่นเองตัวนี้เป็น Advanced นะคะ Eye Serum นะคะ ตัวนี้ที่ชอบมากๆเพราะด้วย กลิ่นก็หอมแล้วก็ด้ามเนี่ยเขาจะเป็นแบบอะไร micro pearl อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ บีบมาปุ๊บแล้วก็ touch อย่างนี้เหมือนเราได้นวดผ่อนคลายในทุกๆคืน แล้วทำให้ริ้วรอยใต้ตาของเราเนี่ยตื้นขึ้นด้วย มาที่ตัวต่อไปเลย ไป Dior Prestige เหมือนกันนะคะเป็น Advanced Serum นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกที่ลงหลังน้ำตบ คือใช้น้ำตบอะไรใดๆ ก็แล้วแต่เราจะใช้ตัวนี้เป็น Pre Serum นะคะ เป็นเม็ด bead เล็กๆ อยู่ในนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเขาทำมาจากแบบ Rose Oil ที่เป็นส่วนผสมหลักของตัวนี้เลย มาที่ครีมกันบ้างดีกว่าค่ะ Moisturizer ที่เราชอบมากในปีที่ผ่านมานะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวนี้ค่ะ Augustinus Bader นั่นเองค่ะ เป็นของเชื้อสายเยอรมนีนะคะ จริงๆมีขายแล้วนะคะที่ Central ทุกสาขามั้ง เออ เห็นล่าสุดไปเซ็นทรัลลาดพร้าวมีแล้ว ตัวนี้นะคะเขาจะเป็น Moisturizer นะคะ ที่เขาคิดค้นมาหลายปีมากๆเลยทุกคน แต่ตัวที่เราใช้เนี่ยเป็นตัว The List Cream นะคะ แล้วเขาได้ license ด้วยในการจดสิทธิบัตรเป็น ที เอฟ ซี เอ ตรงนี้นะคะ แล้วก็คือด้วยความที่ดาวชอบใช้ List Cream อ่ะ มันเป็นเพราะว่าผิวดาวอ่ะค่อนข้างแห้งแล้วนอนแอร์ แล้วเป็นคนนอนแอร์เย็นมาก เช้าตื่นมาก็คือผิวแห้งมากๆ เราก็เลยแบบ List Cream เนี่ยเหมาะสมที่สุดสำหรับดาวนะคะสำหรับคนที่ผิวมันหรือผิวผสมเนี่ยจริงๆ ไปใช้ตัวครีมปกติก็ได้ แต่ว่าถ้าใครผิวแห้งเนี่ยดาวแนะนำเป็น List Cream นะคะทุกคน ชอบตัวนี้อีกหนึ่งกรณีก็คือเขาไม่มีกลิ่นของน้ำหอมเลย คือไม่มีกลิ่นเขาไม่ใช้กลิ่นนะคะ เขาเป็น natural นะคะทุกคนก็คือ มันดีอะ hair กันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน ถ้าในเรื่องของ hair เนี่ย ตอนนี้เรายก number one เลยเป็นของ Hair Ritual จาก Sisley นะคะ เธอมีผมของฉันอยู่ในนี้ด้วย Hair Ritual จาก Sisley นะคะ ตัว สอง ตัวโปรดของดาวเลยตัวนี้เป็น Hair Serum นะคะสำหรับคนที่ถ้ามีปัญหาเรื่องหนังศีรษะแห้งหรือหนังศีรษะแบบเนี่ยอย่างดาวอะ่ะจะเป็นคนที่แบบมันเริ่มไปแล้วมันเริ่มเป็นตัว M แล้วตรงเนี้ยคือดาวก็จะใช้เซรั่มช่วงนี้นะคะ ให้ผมเนี่ยสังที่ใช้มาเนี่ยตรงเนี้ยมีไรผมขึ้นบ้างแล้วรู้สึก happy มากๆ แล้วก็คือใช้ต่อเนื่องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นขวดที่ สอง แล้วนะ Hair Ritual เป็น Le Serum นะคะ by Sisley นั่นเอง อีกตัวหนึ่งก็ไม่พูดถึงไม่ได้จาก Sisley เหมือนกันนะคะ บอกตรงว่าตรงนี้ไม่มีสปอนเซอร์อะไรนะ ก็คือใช้เองหมดเลยนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็น อ่า hair care oil นะคะ นี่ ก็ใช้แบบบำรุงปลายผมหลังอาบน้ำนะคะ หลังไดร์ผมให้แห้ง ตรงนี้ทำให้ปลายผมของเราเนี่ยชุ่มชื้นและไม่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 เขาเรียกว่าอะไรอะไม่แตกปลายก็ดูปลายผมของเราเดี๋ยวเห็นปะ นุ่มนิ่มใช่แมสนะคะที่ชอบมากในปีที่แล้วไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ Endota New Age นั่นเองค่ะ เราเป็นคนชอบมาสหน้ามากๆ แทบจะมาสหน้าทุกคืนก่อนนอนเลยก็ว่าได้ อันนี้น่าจะเป็นกล่องที่ ยี่สิบ แหละเนาะเพราะที่มาสทุกคืนขนาดนี้กล่องนี้ก็คงแบบไม่พอนะคะ ตัวนี้เราก็ชอบนะเวลาแบบผิวเช้าตื่นมาผิวไม่ fresh แล้วก็ต้องการแบบ ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันแบบรูขุมขนกระชับอะไรใดๆ ให้มันแบบผิวมันตื้นให้มันฟูเราก็ใช้ตัวนี้ก่อนแต่งหน้านะคะ มีมอยเจอไรเซอร์สองตัวนะคะที่เราใช้สลับกันเป็นประจำเลย นั่นก็คือ Emulsion นะคะ à la Rose Noire โนภาษาฝรั่งเศสไม่เคยอ่านถูก อ่ะเป็นของ Sisley นะคะ ตัวนี้ชอบมากๆ มันเป็นเนื้อ emulsion นะคะ ไม่ใช่เนื้อครีม เป็นเนื้อที่พอลงไปที่ผิวปุ๊บอะมันซึมไปเลยพร้อมได้รับกลิ่นหอมนะคะ ผิว glow ด้วยดาว love ตัวนี้มากๆ ต้องสั่งใหม่แล้ว ตัวนี้ก็คือ Endota Spa Organic นะคะ เป็น Vanilla and Macadamia Body Drink เห็นป้าบอกแล้วว่าชอบวานิลา ก็คือตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ทำให้ผิวเราอะชุ่มชื้นมากๆ และไม่มีกลิ่นหอมนะคะ ที่เขาบอกว่าตัวนี้เป็น natural เป็นออร์แกนิก คนท้องใช้ได้ คนแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ เด็กใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวโปรดของเราเลยที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้น แล้วก็ผิวสวยในทุกๆวันนะคะ เราก็ชอบใช้ตัวนี้ ก็ยังไงคลิปวันนี้นะคะสำหรับ Favorite สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคน Subscribe เช่นเดิมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาเราอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะคะทุกคน ฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ เผื่อวันหนึ่งนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมดีๆ มาเล่นกับลูกเพจของเรามาเล่นกับเพื่อนๆใน YouTube นะคะ ยังไงก็ฝากพิมดาว Official ด้วยนะคะ เจอกันวันอาทิตย์หน้าค่ะ